นั่นเห็นไหมลูกนั่น ความไม่เที่ยงเห็นไหม ที่คิดว่าตัวเองจะตลอดรอดฝั่งด้วยลูก เพราะมันเคยคิดนะ ทุกวันนี้เราเตรียมตัวตลอดนะว่าเราจะตายเตรียมตัวตลอด เราไม่ได้คิดว่าจะมีวันพรุ่งนี้วันต่อไปเลยนะ วันนี้เราทำดีที่สุดก็คือพอเนี่ยคือไม่คิดเลย ว่าจะมีวันพรุ่งนี้ วันมะรืนปีหน้าปีอะไรไม่เคยคิดนะแต่ก็พูดเป็นสมมติอยู่แต่ไม่เคยคิดนะ ก็เตรียมตัวตลอดเดินก็ระวังตายตอนนี้ก็คือทิ้งตอนนี้ นั่นลูกเห็นไหมนั่นจะไปหาความเที่ยงที่ไหนได้ใช่ไหมล่ะ ที่เด็กมันตายในท้องก็มีอยู่ใช่ไหมที่เราเกิดนานแล้วจะไม่ตายเป็นไปไม่ได้ แต่เราก็พร้อมนั่นเรียกว่าเตรียมตัวตายเตรียมตัวก่อนตายคือพร้อม พร้อมด้วยการที่ทำบุญทำกุศลเต็มไม่เต็มหน่วยนี่ลูก บุญเราพร้อมแล้วสมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว ไม่ได้ไปคิดที่จะไปกินบุญกับคนนั้นคนนี้ไง ไม่ต้องมีวงศาคณาญาติมาทำบุญให้เราเนี่ย เขาจะทำบุญไม่ทำบุญเราไม่ได้แคร์สิ่งนั้น เราก็ไม่ทราบว่าจะได้ไหมนั่น แต่พูดถึงตามสมมติหยาบๆลูก ผู้ที่ยังไม่รู้ไม่เห็นสิ่งนั้น อ้าวก็ไม่เห็นว่าได้ ไม่เห็นวิญญาณตรงนั้นก็มาก็เอาก็ทำบุญก็ ไม่เห็นว่าได้ก็มีแต่พระได้นั่น ก็ไม่เห็นว่าวิญญาณออกมารับก็เห็นแต่อยู่ที่เตาเผาโน่นว่าอย่างนี้ นั่นลูกนั่น ทีนี้อันนี้ของหยาบคือเราไม่เห็นเขาเดินออกมารับ แต่ของละเอียดตามวินัยที่พระเจ้าพูดถึงวิญญาณตัวธาตุรู้ยังอยู่ สัญญาจำได้หมายรู้นั่นรูปถูกทำลายไปเวทนาตัวรู้ตัวสุขตัวทุกข์ รู้ตัวกูตัวเราตัวเขายังอยู่นี่ ตัวนั้นยังอยู่ตัวรับบุญ รับกุศลตัวนั้นยังอยู่ ทีนี้เมื่อเราไม่เข้าใจเราไม่ทราบเราทำปัจจุบันให้ดีนะ บุญกุศลเราเพียงพอแล้วไง เวลาตายไม่ต้องมีคนมาทำบุญให้เราหรอก เราอยู่อย่างสบายแล้วนั่นระลึกถึงบุญตลอดตลอด นี่พระพุทธเจ้าตรัส ในกาลามสูตรนะ อ๋อความเชื่อนี่ เราก็ต้องเข้าใจตรงนั้นสมควรเชื่อเราก็เชื่อ ทำบุญแล้ววิญญาณจะได้รับ รับทันทีเลย ความรู้สึกของเรา ตัวละการลำบากอยู่ไหนก็ทำบุญแล้วก็รับเลยความรู้สึกของเรา พระพุทธเจ้าอย่าเชื่อ โดยที่เป็นประเพณีสืบกันมานั่น เห็นไหมลูก จะได้รับไหม ไม่มีใครทราบหรอกลูก มีแต่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกที่ทราบ ว่าวิญญาณเป็นยังไง ผู้ที่โปรดวิญญาณได้ก็มีแต่พระพุทธเจ้าที่เป็นพระอรหันต์ ในสงฆ์สาวกที่เป็นพระอรหันต์เท่านั้นนอกนั้นไม่มี โมฆะนั่นโมฆะบุรุษโมฆะสตรี อันนี้พระพุทธเจ้าก็เข้าสู่พระนิพพานแล้วไง สังฆังสรณังคัจฉามิก็เข้าสู่พระนิพพานเหลือไว้เชื้อแห่งมหาบุญมหากุศลของพ่อที่ให้กับลูกตราใดมีผู้ปฏิบัติตามมรรคแปดโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์นั่น ทุกวันนี้ลองมาพูดเรื่องพระอรหันต์หนึ่ง ซัดเข้ามาซัดเข้ามานั่นเรื่องนั้นคือรับไม่ได้สัตว์โลกรับไม่ได้ ก็แสดงว่าพุทธศาสนาเสื่อมไปเสื่อมไปนั่น ทั้งที่จริงแล้วพระพุทธเจ้าบัติขึ้นเพื่ออรหัตผลโดยถ่ายเดียว ออกมาสอนก็สอนเรื่องธรรมขั้นสูงสุดส่วนมากจะเป็น ธรรมที่เมืองพระนิพพานก็คือขั้นอรหัตผล ขั้นสูงสุดนั่น ถึงหากแม้นสอนในอนุปุพพิกถาก็เลือกการสอนแห่งจิตของสัตว์โลก ที่ เหลื่อมล้ำต่ำสูงแตกต่างกันก็แค่นั้นเอง เดี๋ยวนี้พูดไม่ได้เรื่องพูดเรื่องมรรคเรื่องผลนี้เขาก็เรียกว่าอวดอุตริมนุษยธรรม เห็นไหมล่ะที่เราเทศเจ้าทุกวันเจ้าทุกวัน ที่ครูบาอาจารย์มาตรวจสอบอ๋อนั่นน่ะพูดไม่ได้ ก็แสดงว่าเปรตผีมันกินใจของชาวพุทธเรา ไม่สลัดออกมีแต่ ดึงเข้ามาดึงเข้ามาเพิ่มพูนพอกพูนด้วยเปรตด้วยผี คำสอนที่พระพุทธเจ้าเอาออกมาสอนเมื่อ 2,500 กว่าปีถูกปิดไว้ในตู้ หรือเอาออกมาแล้วก็บัญญัติเพิ่ม เพิกถอนสิ่งที่พระพุทธเจ้าบัญญัติ นั่นก็เหมือนกับตำราใหม่นะ มันภาคปฏิบัติเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ให้พวกเราทราบถึงบุญและบาปที่แท้วิญญาณ ที่พระเจ้าทรงบัญญัติว่าวิญญาณมันยังไม่ดับหาก อยู่ในกฎพระไตรลักษณ์ญาณ ที่เกิดดับเกิดดับแต่มันไม่ดับตลอดอนันตกาลนั่น มีแต่พระอรหันต์เท่านั้นที่จะดับวิญญาณได้ตลอดอนันตกาลเพราะไม่มีเชื้อในการเวียนว่ายตายเกิดในไตรโลกธาตุอีกแล้ว ดังนั้นการดับก็ดับชั่วครู่ชั่วคราวที่เรียกว่าเกิดดับเกิดดับนั่นวิญญาณก็หาความเที่ยงไม่ได้ก็เกิดดับ แต่พระอรหันต์ดับตลอดอนันตกาล นั่นคือการดับวิญญาณอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ นี่พูดถึงธรรมชั้นนั้นถ้าออกมาเทศเหมือนกับมันแสลงใจของ หมู่ของคณะของพ่อแม่ครูของบาตุบดีกาคือฟังไม่รู้เรื่อง แต่จำเป็นก็ต้องฟัง เพราะพุทธศาสนาสอนถึงขั้นนั้นไง เมื่อเราจะมาเวียนว่ายตายเกิดเราก็ต้องสร้างบุญสร้างกุศลให้มันเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มภูมิของการเกิดในโลกมนุษย์ พระพุทธศาสนาที่เป็นคำสอนที่เลิศที่ประเสริฐกว่าทุกศาสนา สมควรที่จะนำมา พินิจพิจารณาไตร่ตรองรอบคอบก่อนที่จะปฏิบัติตามนั้น ไม่ใช่ว่าเชื่อเลย หรือค้านเลย เมื่อเราไม่รู้เราเชื่ออะไรก็แสดงว่าเราโง่ เมื่อเราไม่รู้เราค้านเลยก็แสดงว่าเราโง่อีก พระพุทธเจ้าให้เชื่อได้เหตุเชื่อได้ผลสมบูรณ์จึงตรัสกาลามสูตรขึ้นคือสอน ชาวเมืองให้รู้จักกาลเทศะที่ว่าสมควรไม่ควร สมควรและไม่สมควร ไม่งั้นเราก็จะเป็นคนโง่ ต่อไปต่อไปโง่อวดฉลาดก็มีนั่น หรือโง่โง่จริง ที่เชื่อเลยก็มี คือโง่หรืออวดฉลาดหมายถึงธรรมะของพระเจ้าที่ออกมาเผยแผ่ค้านเลยแสดงว่าคนโง่อวดฉลาด คนโง่เมื่อพูดถึงอาจถึงธรรมก็เชื่อเลยก็แสดงว่าคนโง่อีก นั่นตัวนี้โง่แท้แต่พวกนี้ถ้าว่าโง่ก็ไม่เชิง ผู้ที่ซื่อ พวกนี้เปรียบเสมือนคนโง่ เชื่อคนง่าย แต่ เวลาฟังอรรถฟังธรรม ก็บรรลุธรรมได้ไวเช่นเดียวกัน แล้วแต่บารมีที่สร้างมา เหมือนพระพาธิยะ พระพุทธเจ้าเสด็จ ไปบิณฑบาตพระพาธิยะขอฟังธรรมในขณะที่บิณฑบาตก็สามารถบรรลุมรรคบรรลุผลเพราะเชื่อเลย ไม่คานนั่นสันติอมาก็เช่นเดียวกันไม่คาน ก็แสดงว่า คนซื่อ ตัวนี้ ถ้าซื่อในการสร้างบุญบารมี อบรมบ่มนิสัยมาอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ซื่อตัวนี้กลับเป็นผู้ฉลาดและแหลม แต่ถ้ายังไม่ได้สร้างสมอบรมบารมีมาอย่างสูงสุดซื่อตัวนี้ก็คือคนโง่ ซื่อตัวนี้ก็คือคนโง่ กับการในสมัยพุทธกาล 2,100 กว่าปี คนซื่อก็เป็นผู้ฉลาด ผู้อวดฉลาดก็เป็นคนโง่ แต่ยุคนี้ยุคสมัยใหม่ยุคอวดฉลาด ถ้าคนฉลาดไม่ใช่คนฉลาดที่ทำให้โลกให้สงสารเจริญรุ่งเรือง ฉลาดแกมโกง เหมือนโบราณที่พูดว่าคนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด ทุกวันนี้ ใครมีปฏิภาณไหวพริบดี ผู้นั้นก็สามารถกอบโกยได้ ผู้มีปฏิภาณไหวพริบไม่ดีผู้นั้นก็ไม่สามารถกอบโกย สิ่งใดๆได้เลย แต่ส่วนมากเป็นสิ่งทางด้านที่สกปรกโสโครกคือทางด้านที่ไม่ดี ผู้ที่เฉลียวฉลาดทางด้านดีที่เรียกว่าบัณฑิตแทบจะไม่มี เป็นการเฉลียวฉลาดในทางการที่คดโกง ฉ้อโกง หลอกลวงต่างๆนานา นี้มีเยอะมาก ที่จะว่าเป็นผู้ฉลาดก็ไม่เชิงเพราะไม่ได้ฉลาดตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าบัณฑิตผู้ฉลาดและแหลมเหมือนพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกจึงเรียกตามธรรมว่าโง่และอวดฉลาด หรือเรียกตามภาษาสมัยใหม่ว่าไอ้คุยข้างถนน เรียกง่าย นั้นเราจะเป็นคนโง่อวดฉลาดหรือว่าเราจะเป็นคนซื่อ ที่มีความฉลาดแฝงอยู่ภายใน เลือกเอา บุคคลประเภทไหนก็เลือกเอาเหมาะสมที่ตัวเองจะสร้างสมบารมี จะเอาแบบบุคคลที่โง่ และอวดฉลาด หรือเอาบุคคลที่ซื่อ และฉลาดภายหลัง เลือกเอา จะเอาเลือกว่าเราจะฉลาดก่อนนะ เพราะคนทุก สมัยใหม่นี่คนทุกวันนี้มันคนสมัยใหม่ ถ้าเรียนรู้ ฉลาดปราดเปรื่องก็สามารถกอบโกยได้ เหมือน เรียนรู้ในพระสูตรต่างๆในพระไตรปิฎกแต่ไม่มีความเชื่อความเลื่อมใส แต่เวลาเทศกอบโกยได้มาก ด้วยว่า รู้มากเรียนมาก แต่ว่า ผู้นี้ เรียกว่าโง่และอวดฉลาด คือไม่เชื่อในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ว่าคนนับถือพุทธศาสนาเยอะ เรียนแล้วสอนธรรมได้ลาภสักการะเยอะ ผู้นี้โง่และอวดฉลาด เป็นผู้ไม่มีความละอาย เรียกตามภาษาศัพท์ใหม่ว่าไอ้กุยข้างถนน ไม่ใช่ผู้ดี ผู้ดีก็คือบุคคลกลุ่มที่หลัง ผู้ดีกลุ่มนี้จะสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจเปรียบเสมือนคนโง่ แต่เป็นคนซื่อซื่อแต่แฝงไว้ด้วยความฉลาด สำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจเป็นปิยวาจาพูดขึ้นสมเหตุสมผล ไม่สมควรพูดก็ไม่พูดสมควรพูดก็พูดผู้นี้สมควรที่จะยกย่องสรรเสริญว่าเป็นบัณฑิตเป็นผู้ดี นั่นผู้ดีด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจผู้ดีตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าผู้ฉลาดเป็นบัณฑิตตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า พึงเลือกเอาว่าจะเลือกจุดไหนจะเลือกบุคคลเช่นใด ที่เทศเรื่องนี้ ก็ถือว่าใกล้เทศกาลเข้าพรรษาอีกไม่กี่วัน อีกไม่กี่วัน เราจะตั้งสัจ จะสร้างบารมีแบบไหน หรือความรู้สึกนึกคิดเพียงพอแล้วภายใน ที่จะ เข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลจะรู้เอง ซื่อตัวนั้นเป็นซื่อได้มหาบุญมหากุศล ซื่อมาตั้งแต่ในอดีตคือซื่อสัตย์สุจริตมาตั้งแต่ในอดีต ไม่ใช่เป็นคดโกงทุจริต ผู้นี้จะมีสติกำลังปัญญาสามารถเอาตัวเองนำพาตัวเองตลอดรอดฝั่ง เทศกาลที่ชาวพุทธ ผู้ที่นับถือพุทธศาสนาทั่วโลกที่คอยกันมานานก็คือเทศกาลเข้าพรรษา ตั้งสัจจะที่จะทำหน้าที่ของพุทธมามกะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ส่วนพระก็มีสติกำลังปัญญาในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ถือว่าเป็นช่วงเทศกาลที่จะต้องพัก ไม่มีการออกสู่ทางภายนอกมากถึงหากมีบ้างตามธรรมตามวินัยก็ต้องสัตหะ ไปได้7 วันแล้วก็กลับมาแล้วก็พึ่งสัตหะไปไหม เนื่องด้วยมีเหตุ บิดามารดาเสีย หมู่คณะก็สัญญาศึกอุปัชฌาย์อาจารย์ป่วยก็แล้วแต่นี่ยกแต่เพียงเข้าหรือ กุฏิวิหารชำรุด แล้วแต่ที่จะไปช่วยกันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่สมควรด้วยเหตุด้วยผล ทุกวันนี้ สมควรไม่สมควรก็ดูเอาบางคนไม่มีพรรษา เห็นเดินอยู่ตามถนนตลอดตลอดในพรรษา ก็ไม่ทราบว่าบุคคลเพศประเภทนั้นพระประเภทนั้น เคารพเทิดทูนในศาสดาตัวเองหรือไม่ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติแล้วก็พึงเคารพ น้อมลงสู่ที่ใจและนำไปปฏิบัติสร้างความละอายให้มาก พ่อเป็นผู้ที่รักลูกคือพระพุทธเจ้า ได้วางไว้ซึ่งหลักธรรมหลักวินัย หลักธรรมคำสอนพระวินัยก็คือเครื่อง ตัวบทกฎหมายของพระของบาตุติกาเราพึงรักษาไว้อย่างดีและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดถือว่าเป็นลูกที่ดีผู้นี้ซื่อแล้วฉลาด คือแฝงไว้ด้วยความฉลาด เคารพเทิดทูนศาสดาของตัวเองไม่เคารพเทิดทูนศาสดาอื่นเชื่อหลักคำสอนศาสดาเชื่อคำสอนของพ่อตัวเอง พ่อตัวเองสอนอะไรก็ปฏิบัติตามนั้น ไม่ได้หลีก ลี้หนีไปไหนไม่ได้ข้ามแวะไปไหน เคารพเทิดทูนสำรวมกายตัวเองสำรวมวาจาของตัวเองสำรวมใจของตัวเองเพื่อ อุทิศ กายวาจาใจ ให้ เป็นการประพฤติปฏิบัติบูชาพ่อของตัวเองให้กับพ่อของตัวเองคือเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชา คือบูชาพ่อของตัวเองด้วยการประพฤติดีด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจผู้นี้จะสามารถยังบุญกุศลเกิดขึ้นมากในปัจจุบัน มากกว่าผู้ที่จะสร้างศาลาร้อยหลังพันหลัง หมื่นหลังแสนหลังหรือล้านหลัง เพียงระลึกถึงคำสอนของผู้เป็นพ่อเคารพเทิดทูน หลักคำสอนของผู้เป็นพ่อเคารพยำเกรง ผู้เป็นพ่ออยู่ตลอดมีความละอาย บาปกุศลที่จะเกิดในใจอยู่ตลอดเมื่อ พ่อได้บัญญัติแล้วห้ามแล้วไม่กระทำแต่ทำตามที่พ่ออนุญาต ดูใจของตัวเองตลอดสำรวมตลอด ผู้นี้มีความละอายอยู่ตลอดเรียกว่าผู้ดีตามธรรมตามวินัย ซื่อ คนทางโลกเรียกว่าโง่ แต่ว่าแฝงไว้ด้วยความฉลาด เมื่อ มีความเคารพเทิดทูนในศาสดาของตัวเองหรือปฏิบัติตามหลักคำสอนไม่นานความฉลาดก็จะเพิ่มพูนพอกพูน จากคนซื่อความซื่อกลายเป็นความฉลาดที่แปรวพราวสามารถฉลาดลักแหลม ทำให้ภพชาติ ในการเวียนว่ายตายเกิด จากกามภพรูปภพและอรูปภพที่เวียนว่ายตายเกิดมานาน ด้วยความฉลาดจึงทำลายทั้งกามภพ รูปภพและอรูปภพ เข้าสู่สถานที่ที่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกไปคอยอยู่ก็คือเมืองพระนิพพานในปัจจุบันชาติไม่สงสัย ขออนุโมทนาลูกสาธุลูก นั่นเห็นไหมลูกนะ ความไม่เที่ยงเห็นไหม